ไปเที่ยวตุรกีครั้งนี้เราได้ดูดวงจากกาแฟด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่เรามาเที่ยวตุรกีอยู่ที่เมือง Pamukkale วันนี้คอนเทนต์เยอะมาก คือพวกเราหาวิธีการเข้าเมืองไม่ได้เลยค่ะ จนเจอคุณลุงคนหนึ่งบอกให้ตามเราขึ้นรถบัสมา เจอคนนี้นะคะ ชื่อโทนี่กิ้งนี่จำได้แม่น โดนขายทัวร์เนี่ยแหละค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้มาแต่ตัวเงินไม่ต้องจ่ายเลยนะ ประมาณ 6 ที่รวมค่าเข้าให้แล้วรวมค่าข้าวด้วย ประมาณ 85 ยูโรค่ะ หรือประมาณ 3,000 บาทต่อคนนะคะ อันนี้คือแผนที่ที่เราจะต้องไปพรุ่งนี้นะคะทัวร์ของเราจะเริ่มวันพรุ่งนี้เขาจะมารับแต่เช้าเลยหลังจากที่เราไปขึ้นบอลลูนแล้ว มีรถรับส่งสนามบินที่พักคือสะดวกมาก ที่พักที่นี่ประมาณ 1,500 ลีราค่ะ อยู่ได้ 3 คนมีห้องน้ำส่วนตัวครบ แล้วก็รวมอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ไทยอาจจะติดที่ฉีดตูดใช่ป่ะแต่ว่าที่เนี่ยมันจะมีอยู่ในตัวเลย สามารถหมุนก๊อกได้เลยนะเช็คอินเสร็จเรียบร้อยมาช่วงบ่ายๆเราก็ไปหาอะไรทานกันค่ะ ร้านนี้ถือว่าราคาดีนะ เริ่มต้น100นิดๆบรรยากาศเป็นปราสาทปุยฝ้ายด้านหลัง เหมือนคนที่เนี่ยจะชอบกินไอตัวเนี้ยที่มันคล้ายๆโยเกิร์ตกิ้งจำได้ว่าบนเครื่องอ่ะแอร์เขาไม่ได้เรียกว่าโยเกิร์ตนะคะ เรียกอะไรสักอย่างเป็นภาษายากๆหน่อย ถึงคอนเทนต์ที่ 2 ของเราแล้วค่ะตอนเย็นน่ะกิ้งอ่ะออกมาถ่ายรูปเล่น ส่วนด้านหน้าปราสาทปุยฝ้ายมันจะมีห่านหงส์อะไรแบบนี้เยอะมาก คลิปต่อไปสังเกตมุมซ้ายบนนะคะ จะมีคนใส่เสื้อสีดำขอให้กิ้งอ่ะรบกวนถ่ายรูปในมือถือแล้วก็ drop ให้หน่อย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพอเดินกลับที่พักก็เห็นว่าเขาเดินฝั่งตรงข้ามถนน ไปมาๆอยู่ข้างหลังเราแล้วก็ชวนเราแบบไปกินข้าว จริงทุกคนมันน่ากลัวอยู่นะ แล้วกิ้งอ่ะเป็นคน friendly ไงเราไม่ได้คิดอะไรมากก็ไปกับเขา ไม่รู้รอดมาถึงโตได้ยังไง อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนกิ้งเคยเจอแบบนี้ที่เกาหลีมาแล้วค่ะ วนกลับมาที่เรื่องนี้ของเรากันดีกว่าหนุ่มสามคนนี้เป็นคนตุรกีค่ะ คนตุรกีเขากินกาแฟกันตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหน ตัวแก้วกาแฟก็สามารถเอามาดูดวงได้ด้วย เปิดประสบการณ์มากๆเลย คอนเทนต์ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้
Say what's your name?
เน่
Huh?
เน่
Ne?
เบล
Bell.
Kungking ไง
Kungking.
อ๋อ
No.
Esman.
Mücahit.
Mücahit.
Yeah.
New friend.